อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together
ขอบอกตรงนี้นะคะไม่ชอบเลยนะไอ้คำว่าโสดคานทองน่ะพูดอยู่ได้ได้ยินทีไรมันรู้สึกโกรธทำบุญก็อธิษฐานขอลงจากคานสักทีได้โปรดเธอช่วยฉันหน่อยละกันให้ฉันเลิกโสดโสดโสด
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together แค่มีเราตรงนี้ together
มาอะไรจ้า พ่อเกน้อยคนดีของพี่เปิ้ล นี่ โดนผู้ชายหักอกมาเหรอ ถึงยืนหน้าหมาหงอยขนาดนี้ ฮะ
เปล่าคุณ อ่ะแล้วมาหาผมถึงที่บ้านเนี่ยมีธุระอะไรเหรอครับ
แม่ฉันให้เอาน้ำพริกหนุ่มกับแคบหมูมาให้
ฝากขอบคุณแม่คุณด้วยนะ เฮ้ยเดี๋ยวคุณ คือ ผมมีเรื่องจะถามคุณหน่อย
ใครอะ ใครหรอ หน่อยใครอะใคร
ผมหมายถึงคุณนี่แหละ
ฉันเหรอ อ๋อ อะ มีอะไร
คือว่ามีเพื่อนของผมคนนึงเขาเป็นเกย์ แล้วอยู่ดีๆเขาก็มาบอกผมว่าเขาเลิกเป็นเกย์แล้ว เขาเพิ่งรู้ตัวว่าจริงๆแล้วเขา เป็นผู้ชาย ถ้าเป็นคุณ คุณจะรู้สึกยังไง
เป็นไปไม่ได้หรอก บ้าอยู่ๆเป็นเกย์แล้วจะไปเป็นผู้ชายได้ไง นี่ ลองคิดดูดีๆนะสมมุติว่าถ้านายมาบอกฉันว่านายเนี่ยเป็นผู้ชาย ฉันก็ไม่เชื่อหรอก ไม่เห็นจะต้องมาปรึกษาฉันเลยนายก็น่าจะรู้ตัวดีเพราะนายก็เป็นเกย์ มีอะไรปะ
ก็ เหรอ
ไอ้เป้
จ๋า
แม่ให้ไปซื้อผักชีที่ตลาดไปตั้งนานฮะไปแค่นี้เอง
ก็เป้นานๆหน่อยกว่าจะได้เอารถออกไปขับเป้ออกขับโชว์สาวนิดนึงดิเจ้
นี่
โอ้
แกมีลูกมีเมียแล้วนะทำอย่างนี้ได้ไง เดี๋ยว ไปถอยรถเข้าบ้านไป
จ้า เอ้า
เฮ้ย ใครขับอะ
แม่หรือเปล่าเจ้
บ้าแม่ขับรถไม่เป็น
เออว่าแม่ขับรถเดี๋ยวใครอะ
เฮ้ยแล้วใครล่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวโจรหรือเปล่าเนี่ยเจ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ดิน
จะไปแล้ว
ไปแล้วพี่กลับไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเร็ว
เป้
เฮ้ยเดี๋ยว
เร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยระวัง
เฮ้ย
เข้ามาดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ตกลงจะเอาไงกันแน่เนี่ยฮะจะขโมยหรือไม่ขโมยกันแน่
ล้อเล่นนะ
พี่ก้อง
พี่ก้องเอง
ไอพี่ก้อง
เอ้า สวัสดีครับน้องประทัดเฮ้ยไม่ใช่ น้องเป้ สวัสดีจ้ะเปิ้ล
สวัสดีค่ะ แล้วนี่พี่กลับมาจากออสเตรเลียแล้วเหรอคะ
ยังนะจ๊ะที่ยืนอยู่เนี่ยวิญญาณ
เอ้ย อำเหมือนเดิมเลย
เดี๋ยวขอโทษนะคุณ สรุปนี่คุณสองคนรู้จักกันเหรอ
อืม
เจเปิ้ลเนี่ยรู้จักดี แต่เป้อะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
นี่น้องเป้ ยังไม่ลืมเรื่องประทัดอีกเหรอเนี่ยฮะมันนานมากแล้วนะ <laughs> แล้วคราวหลังเนี่ยก็อย่าเอากุญแจเสียบคารถไว้แบบนี้ เดี๋ยวก็หายหรอก เปิ้ลมาเหนื่อยๆเข้าบ้านก่อนดีกว่าปะ
เฮ้ย มันต้องเป็นคนชวนพี่เข้าบ้านสิ บ้านเปิ้ล
บ้านเปิ้ลเอาไป
ใช่
จ้ะ
พี่ขี้อำเหมือนเดิมเลยอะ
ปัง
ปัง
โอ้โหนี่เป้ ยังขวัญอ่อนเหมือนเดิมไหมเราเนี่ย ปัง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 
ขอโทษค่ะ
เป้ สรุปคนที่ชื่อพี่ก้องนี่เขาเป็นใครอ่ะทำไมดูสนิทสนมกับพี่เปิ้ลจัง
เขาเป็นแฟนเก่าเจเปิ้ลตอนม.ปลายพี่ ไม่รู้จะกลับมาทำไม
สวัสดีครับคุณแม่
โอ้ยไม่เจอกันนานขนาดยังหล่อเหมือนเดิมเลยนะลูกก้อง
คุณแม่ก็สวยขึ้นนะครับ <laughs> ผมพูดเล่นครับ
อ้าว
<laughs> พูดจริงครับคุณแม่ผมล้อเล่นโถคุณแม่คุณแม่สวยขึ้นจริงๆอย่างงอนนะครับคนสวย
ยังขี้เล่นขี้อำเหมือนเดิมนั่นเราเนี่ย โอ้เสียดายจังเลยนะถ้าตอนนั้นนะก้องไม่ไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียเนี่ยป่านนี้คงแต่งงานกับเปิ้ลมีลูกไปขโยงไว้แล้ว นี่ว่าแต่ก้องกลับมาแล้วเนี่ยแต่งงานกับเปิ้ลเลยไหมลูก
แม่พูดอะไรอย่างนั้นน่าเกลียด
แต่งเลยครับแม่
เอ้ยนี่มันต้องได้อย่างนี้ไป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 จดทะเบียนสมรสกันเลยไปลูกไป
โอ้ยแม่ แม่เข้ากันดีจริงๆเลยนะ พี่ก้อง ไหนบอกไปเปิดบริษัทที่ออสเตรเลียไงแล้วกลับมาที่นี่ทำไมหรือว่าบริษัทเจ๊งอะพี่
พี่หนีคดีมา
ฮะ
ฮะ คดีอะไรเหรอคะ
ข่มขืนจิงโจ้ในเขตอภัยทาน <laughs> ล้อเล่นครับ ไม่ใช่ครับ <laughs> พอดีผมเนี่ยขายหุ้นบริษัททิ้งไปแล้วมันได้ราคาครับก็เลยขายไปหมดเลยครับเราก็กะว่าจะกลับเมืองไทยแล้วก็อยากจะกลับมาสร้างครอบครัวที่เนี่ยครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ผมคิดถึงลูกคุณแม่นะ ยิ้มอะไรเปิ้ลนี่หมายถึงเป้ หมายถึงเปิ้ลนั่นแหละ
ไอ้เป้มาเดียว
อะไรของแม่เนี่ย
วิ่งงานเนี้ยมีลุ้นไว้ ตอนเนี้ยเปิ้ลก็เลิกเชื่อเรื่องดวงกินผัวแล้วก้องก็กลับมาหาเปิ้ล งานนี้พี่เบิร์ดมาชัวร์
อะไรแม่
ห่านไฟเก่า
โอ้ย
โอ้ยอะไรแล้ว นี่เปิ้ล
แม่
เดี๋ยววันนี้ก้องอยู่กินข้าวเย็นด้วยกันนะไปเมืองนอกซะนานเดี๋ยวแม่จะทำน้ำพริกหนุ่มของโปรดก้องให้กินเลย
ขอบคุณมากเลยครับแม่
จ้าจ้าเปิ้ลเดี๋ยวชวนพี่ก้องเขานั่งตรงนี้นะโอ๊ยไม่เอาไม่เอาตรงนี้แอร์ไม่ค่อยเย็นขึ้นห้องนอนดีกว่าลูก แอร์มันเย็นดีไม่เป็นไรแม่ไม่ถือเดี๋ยวแม่มานะแป๊บเดียว
แม่ เออถ้างั้นเดี๋ยวเชิญพี่ก้องนั่งตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเปิ้ลไปเอาน้ำมาให้
เปิ้ล
คะ
อย่าไปนานนะพี่คิดถึง อ้าว อะไรฮะ ทำไมทำหน้างั้นครับคุณน้องเมีย นี่ เดี๋ยวเย็นนี้หลังกินข้าวเสร็จนะ เราก็จะได้เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว
ครอบครัวเดียวกันอะไรพี่
เอา ก็กินข้าวเย็นเสร็จแล้วเนี่ยพี่ก็กล่าวว่า พี่จะขอเปิ้ลเขาเป็นแฟน เป้ พี่รู้นะว่าเป้ไม่ค่อยชอบขี้หน้าพี่ เพราะว่าพี่ชอบแกล้งเป้ใช่ไหม แต่ว่าที่พี่แกล้งเป้เนี่ยเพราะว่าพี่เอ็นดูเป้แบบน้องชายจริงๆนะ รู้เปล่า รักหลอกจึงหยอกเล่นไงเต้นิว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 
เป้ไม่โกรธหรอก แต่พี่อย่าเผลอแล้วกัน
นั่นไงนั่นไงก็เป็นคนอย่างนี้เนี่ยเจ้าคิดเจ้าแค้นนะเราเนี่ย โอ้ยเป้เอ้ย เหมือนเดิม
โอ้ยดี
พี่ก้องคะน้ำค่ะ
ใจจะเปิ้ล
จะมาเป็นพี่เขยเป้ เป้ไม่ยอมหรอก
แฟนเก่า กลับมาทำไม เอาแคบหมูกับน้ำพริกหนุ่มไปคืนดีกว่า
พี่ดิน ไม่อยู่นี่พี่
อยู่นี่
โอ้ย เอาแล้วจะไปแอบอยู่ทำไมหลังประตูเหรอพี่
ไม่ได้แอบก็เป้เปิดประตูมาชนหัวพี่เนี่ย
เอ้าเจ็บป่ะพี่
เจ็บดิถามได้
พี่ดินช่วยเป้ด้วย พี่ก้องอ่ะเขากลับมาอยู่เมืองไทยแล้วแล้วเขาบอกว่าจะจีบเจ๊เปิ้ลน่ะ
เหรอ
แต่เป้อ่ะไม่ชอบเขา
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ตอนที่พี่ก้องอ่ะเขาเป็นแฟนเจ๊เปิ้ล เขาแกล้งเป้ทุกวันเลยพี่ ตอนที่เป้อยู่ประถมอ่ะเป้ปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำพอเป้แกล้งเกงปั๊บเขาก็โยนประทัดมาใส่เป้เป้ตกใจวิ่งแก้ผ้าออกมาคนเห็นกันทั้งโรงเรียนเลยอ่ะ
<laughs> แก้ผ้าออกมาเลยเหรอ
ตลกอะไรพี่ดิน
พี่ขอโทษเป้คือพี่แค่คิดภาพตามว่าเห็นเป้น้อยห้อยต่องแต่งต่องแต่งแล้ว <laughs> มันก็เลยอดขำไม่ได้
เป้แค้นจนถึงทุกวันนี้เลย แล้วก็พี่ก้องเขาบอกว่าหลังกินข้าวเสร็จแล้วจะขอเจ๊เปิ้ลเป็นแฟน แต่เป้อะไม่ยอมให้เป็นเด็ดขาด
อ่ะแล้วเป้รู้ได้ยังไงว่าพี่เปิ้ลเขาจะตอบตกลง เขาอาจจะไม่โอเคก็ได้
โหพี่ดินรู้ปะเนี่ย ตอนที่พี่ก้องกับเจ๊เปิ้ลเขาเป็นแฟนกันน่ะเขาตัวติดกันกับปาท่องโก๋เช้ามารับเย็นมาส่ง
นี่แสดงว่า พี่เปิ้ลเขาก็คงต้องรักมากอะนะ ไม่อย่างนั้นคงไม่ไปกลับด้วยกันทุกวัน
รักอะไรเหรอพี่ เขาประหยัดค่ารถ
อ้าว
แต่พอหลังๆอ่ะเขาก็รักนั่นแหละ พี่ดินช่วยเป้ด้วยนะ เป้ไม่อยากให้เขาเป็นพี่เขยอ่ะ
แล้วเป้จะให้พี่ช่วยยังไง
เรื่องนี้เรื่องใหญ่ เราต้องมีกองหนุนพี่
โอ้โห เฮีย แค่มาบ้านคลองน้ำเนี่ยนะต้องชวนแซมมาเป็นเพื่อนด้วยเหรอ
ไม่บอกอะไรไหมอะ ก็ว่ามีแค่หรือเป็นเพื่อนของเลียวถ้าไม่ใช่หรือแล้วจะเป็นใคร
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ไล่ อะไร
ปิ๊งเลยอ่ะ เฮียวันหลังเนี่ยถ้าจะมานะชวนแซมมาบ่อยๆนะ
เมื่อกี้บ่นอุบเลยแต่พนักงานสวนก็หน่อยแหมชมมาบ่อยๆนะ ใช่ เจ้าชู้ไม่เบา
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเฮีย
แน่เห็นคนหล่อไม่ได้เลยนะจะต้องรีบเข้ามาทักเชีย
เฮียหลบหลบหลบหรือเขาทักแซมหรือเปล่าสวัสดีครับจ้า
ทักทุกคนละค่ะ
เฮ้ยเขาบอกเขาทักทุกคนไม่เกี่ยวกันเลย
วันนี้เฮียจะมาซื้อเครื่องกรองน้ำหรือว่าจะมาใช้บริการซ่อมเครื่องเก่าดีคะ ทางเรามีให้บริการนะคะเฮียจะได้มีน้ำดื่มสะอาดสะอาดแน่นอนค่ะ
อ๋อว่าจะมาซื้อเครื่องกรองน้ำ
ได้ค่ะทางเรามีหลายแบบนะคะและทุกแบบก็มีการรับประกันทุกตัวเลยค่ะแล้วหนูแนะนำให้หลายๆแบบเลยนะคะ
สุดยอด ไล่
เฮียเป็นอัมพฤกษ์เหรอเฮียเป็นอะไร
บ้าอะไรอะโทรศัพท์เข้า ก็เปิดสั่งอยู่ ฮัลโหลอาเป้
ถ้างั้นแนะนำ
ฮะ มีเรื่องเหรอ ไล่ เดี๋ยวป้าจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลย ดีมากเป็นลูกมีปัญหาอะไรเขาต้องปรึกษาพ่อมีอะไรว่ามาอาเป้
ช่วยเป้ด้วยนะอาป๊า
ลูกของอาป๊า
อาป๊า
ลูกอาป๊า
อาป๊า
ลูกอาป๊า ลูกของป๊า
อาป๊า
ลูกของป๊า
หยุดครับ นี่จะอ้อนวอนกันอีกนานไหมครับเนี่ยอาป๊าลูกของอาป๊า
พี่เบิ้มช่วยเป้ด้วยนะ แม่เขาชอบพี่ก้องจะเอามาเป็นลูกเขย
ใช่ครับพี่เบิ้มแล้ววันนี้หลังจากทานข้าวเย็นเสร็จเนี่ยคุณก้องเขาจะขอคุณเปิ้ลเป็นแฟนด้วยนะครับ
น้องแต่งชอบอากล้องเหรอ
ครับ
ให้ป้าช่วยเฮ้ยไม่ได้หรอก ไม่ได้จริงๆเลยป้าขอร้องนะไม่ได้ว่าอยากมีปัญหาไม่อยากมีปัญหาก็น้องแต่งอ่ะไม่อยากมีปัญหากับแฟนในอนาคต
พี่เบิ้มลองคิดดีๆนะถ้าพี่เบิ้มรักแล้วก็หวังดีกับครอบครัวเป้อะพี่เบิ้มต้องช่วยกัน ขัดขวางไม่ให้คนไม่ดีเข้ามานะอาป๊า
อีกเที่ยวสิ
อาป๊า
ขออีกเที่ยวนึง
อาป๊า
ขออีกทีนึง
อาป๊า
อีกทีนึง
โอ๊ย จะช่วยหรือไม่ช่วยเนี่ยถ้าไม่ช่วยเดี๋ยวพี่เบิ้มไปยุจ๋าแน่นให้มาจีบแม่นะ
โอ้ย ไม่เอาสิ อย่าทำกับป้าอย่างนั้นเราครอบครัวเรากลางมีปัญหาอะไรเราก็คุยกันได้ เมื่อกี้เห็นรู้บอกว่าอากล้อง จะมาขออาเปิ้ลเป็นแฟนตรงกินข้าวเย็นวันนี้ใช่ไหม
ครับ
ใช่
เราต้องหาทาง กำจัด ไม่ให้สองคนนั้นอยู่เล็กตัง2 ต่อ 2ก็เท่านั้น
ทำยังไงเหรอครับเฮียเบิ้ม
อ้าวคงจะขอเป็นแฟนกันเขาก็ต้องการบรรยากาศแบบโรแมนติก
ครับ
เราก็เข้าไปสร้างบรรยากาศให้มันปั่นป่วนวุ่นวาย
แล้วจะสร้างบรรยากาศปั่นป่วนวุ่นวายไงอ่ะป๊า
ว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอา
เอาอะไรก็ช่วยกันคิดสิถ้าต้องว่าฉลาดอะป่านนี้ว่าจีบแม่ได้สำเร็จไปแล้ว
งั้นเอางี้
เอาไง
หลังข้าวเย็นอะ เราแกล้งให้พี่ดีเนี่ยท้องเสีย แผนนี้ดีกว่า
ไม่เอาอะเป้พี่โกหกใครไม่เก่ง
โกหกทุกคนมาเป็นเดือนว่าเป็นเกย์นี่ไม่เก่งเหรอ
เฮ้ย นี่ไม่ใช่เป็นเกย์เหรอ
คือ เป้เขาหมายความว่าเกเรครับเฮียเบิ้ม
ใช่เกเร
<laughs> ครับเกเรคือจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ใช่คนเรียบร้อยหรอกนะครับเฮียเบิ้มสมัยก่อนเนี่ยผมเกเรมากครับเจอเด็กนะครับเตะเด็ก
เก่งมาก
เจอคนแก่เตะคนแก่
สุดยอด
เจอแมวเตะแมวเลยครับผม
เตะแมว แมวก็ไม่เว้น
ครับผม เกเรสุด
หรือนี่มันสุดยอดจริงๆเลย
พี่ดิน
ๆ
พอแล้ว เฮียเบิ้มเขาเชื่อแล้ว
นี่เป้ ใจพี่โกหกว่าท้องเสียเนี่ยพี่ไม่เอาด้วยหรอกนะพี่กลัวทำแผนแตก
งั้นพี่ดินก็ต้องช่วยเป้คิดแผนใหม่
ถ้าอดิน ไม่แกล้งท้องเสีย งั้นเราก็ต้องทำให้อีท้องเสียจริงๆซะแล้ว